ทุกคนจะรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อได้มีผู้ใดก็ตามมายอมรับความคิดเห็นของเขาไปดำเนินการและจะคอยติดตามให้ความสนับสนุนตลอดไปเพื่ออวดว่าความคิดของตนที่ให้ไปนั้นวิเศษจริง มาต่อกันครับวิธีที่สามนะวิธีที่สองเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะคือการจงรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามหรือให้เขาได้รับความต้องการของเขาเองนะครับก็อธิบายไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับต่อไปวิธีที่สามจงยกความเป็นใหญ่ให้เขานะในวงเล็บว่าหรือให้ตัวเขาใช้ตัวเขาเองเป็นยังไงนะจงยกความเป็นใหญ่ให้เขานะครับ คนเรามีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งคืออยากเป็นใหญ่อยากเป็นเจ้าของความคิดอยากเป็นเจ้าของแผนการบางทีถึงกับไปอ้างเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะติดต่อขอร้องให้ใครเขาช่วยเหลือตามโครงการอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะต้องหาทางให้เขาได้เป็นเจ้าของโครงการนั้นร่วมด้วยคือขอความคิดเห็นจากเขาและยอมรับว่าความคิดเห็นนั้นทำให้กิจการเรื่องนั้นดีขึ้นมาก ทุกคนจะรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อได้มีผู้ใดก็ตามมายอมรับความคิดเห็นของเขาไปดำเนินการและจะคอยติดตามให้ความสนับสนุนตลอดไปเพื่ออวดว่าความคิดของตนที่ให้ไปนั้นวิเศษจริง แต่ใครเล่าจะชอบหน้าคนที่บทขยี้ความคิดความเห็นของเขาเสียมีแต่เชิดความคิดของตนขึ้นให้คนอื่นทำตามเพราะสันดานของมนุษย์อยากจะเป็นนายมากกว่าอยากเป็นลูกน้อง นายสิบผู้น้อยคนหนึ่งอยากจะไปรบที่ประเทศเกาหลีแต่ด้วยความไม่ฉลาดแกอาจไปขอร้องกับท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งว่ากระผมจะไปเกาหลีขอท่านกรุณาเสนอชื่อให้ผมได้ไปด้วยนี่คือการเอาความคิดเห็นของตัวไปใช้ให้ผู้ใหญ่ทำความรู้สึกของผู้ถูกร้องก็จะมีว่าเขามาใช้น้อยเห็นเขาเป็นขี้ข้าไปได้ นะอันนี้ต้องระวังนะคนที่ทำงานและมีสายการบังคับบัญชาเนี่ย เจ้านายเดี๋ยวนี้ไม่ได้โง่นะไม่ได้โง่ <laughs> ตกลงว่าแม้จะเสนอให้ได้ไปจริงก็ทำไปอย่างนั้นเองในสิบคนนั้นไม่สามารถครองใจไว้ได้ในกรณีเดียวกันนี้ถ้าในสิบผู้นั้นเป็นคนฉลาดยกความเป็นใหญ่ให้ท่านผู้นั้น เขาจะต้องพูดว่ากระผมอยากจะไปเกาหลีจึงมาขอความกรุณาแนะนำจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรจึงจะได้ไปนี่เรียกว่ายกให้ท่านเป็นผู้ใหญ่ในวิธีที่จะทำให้เราได้ไปความรู้สึกของท่านจะภาคภูมิกว่าที่ฟังประโยคแรก นะ ประโยคแรกนะกระผมจะไปเกาหลีขอท่านกรุณาเสนอชื่อให้ด้วยขอรับ ประโยคที่สองก็คือ กระผมอยากไปเกาหลีจึงมาขอความกรุณาแนะนำ จะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรจึงจะได้ไปขอรับ ต่างกันนะ ความรู้สึกของท่านก็จะภูมิใจภาคภูมิมากกว่าที่จะฟังประโยคแรกและจะตอบไปว่าก็ยากอยู่แต่ก็เห็นจะมีทางช่วยกันได้จะต้องจุดๆๆว่าไปนะครับอันนี้ท่านเขียนไว้นะแล้วท่านก็จะเอาไปเป็นธุระให้ความช่วยเหลือเพราะวิธีการนั้นเป็นของท่านเองใครเล่าที่อยากจะขายหน้าเด็กกว่าอืมจริงนะใครเล่าที่อยากจะขายหน้าคนที่เด็กกว่าแผนการใช้ไม่ได้แม้ทำตัวเป็นเกลียวก็ไม่เกลียดคนที่ใช้ให้ทำหมายความว่าพอทำไปเนี่ยแล้วไม่สำเร็จเนี่ยนะท่านก็ไม่แบบว่ารู้สึกเสียหน้าหรืออะไรแบบนั้นนะครับฝ่ายผู้ใหญ่จะมอบงานแก่ผู้น้อยก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าที่ถนนเข้าสำนักงานมีหลุมอยู่หลุมหนึ่งเป็นโคลนเละถ้าท่านจะสั่งภารโรงว่านี่แกไปขนเอาดินทางด้านหลังกรมมากลบทีนะ ให้เสร็จก่อนเที่ยงวันนี้นะ ผลจะปรากฏว่านายภารโรงคนนั้นจะเกิดความรู้สึกว่าแหมใช้กูอีกแล้วเห็นเราเป็นภารโรง แล้วก็ไปขนดินมาถมๆให้เต็มตามคำสั่งอาจเอากิ่งไม้หรือหญ้าแห้งรองไว้ข้างล่างเยอะแยะแล้วเอาดินกลบพอให้นายเห็นว่าได้ทำตามคำสั่งแล้วก็เป็นอันเสร็จงานไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เละเป็นโคลนอีกและแกก็คิดว่าช่างมันความคิดของนายเรามันไม่ดีเองแล้วก็นอนดูโคลนและคอยรับคำสั่งต่อไปที่แกเกิดความรู้สึกอย่างนี้เพราะแกไม่ได้รับเป็นใหญ่ในงานก็คือไม่ได้รับความเป็นใหญ่ในงานนะครับทีนี้ถ้าท่านผู้มอบงานจะเปลี่ยนวิธีเสียใหม่นิดเดียวคือยกให้เขาเป็นใหญ่เป็นเจ้าของความคิดเป็นผู้วางแผนเช่นทำเป็นปารภขอความเห็นตีเสียว่าภารโรงคนนั้นชื่อนายแดงก็พูดว่านี่นายแดงฉันเบื่อขี้โคลนตรงนี้เหลือเกินใครมาก็เลอะขายหน้าเขาทั้งกรมเลยเราจะมีวิธียังไงเอาชนะกับมันสักทีนะ เพียงเท่านี้คุณแดงก็จะใจพองเท่าลูกแตงโมในฐานะเป็นที่ปรึกษาของท่านอธิบดีแกจะเสนอว่าจะต้องไปขนเอาดินทางหลังกรมมากลบขอรับ ซึ่งข้อเสนอของแกก็วิธีเดียวกับที่นายสั่งในตอนแรกนั่นเองแต่เมื่อแกได้ออกความเห็นแล้วท่านอธิบดีแทนที่จะสั่งให้แกทำก็เพียงแต่อนุมัติให้แกทำเท่านั้นกำลังใจของแกก็จะมาตั้งกระบุงหมายความว่ากำลังใจจะมีเยอะขึ้น ทำไม่เหนื่อยและทำอย่างดีเสียด้วยเพื่อที่จะอวดท่านอธิบดีว่าความคิดของตนใช้การได้เหนื่อยเกือบตายแต่ก็ยังนึกรักท่านอธิบดีแหมเจ้านายอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะเจ้านายที่ฟังฉันอะไรประมาณนี้นะครับและแล้วแกจะถือว่าขี้โคลนหลุมนั้นเป็นธุระของแกตลอดไปขืนปูดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะต้องเล่นงานทีเดียวพลาดท่าอาจจะต้องเที่ยวหาหินมาลงซ้ำอีกก็ได้โดยวิธีนี้จงจำไว้ว่าให้ตัวเขาใช้ตัวของเขาเองนะครับก็เป็นวิธีที่ดีนะเป็นวิธีที่ดีมีกุศโลบายแยบคายมากๆเลยนะครับอ่ะจบไปวิธีที่สามอาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเท่านี้เองนะก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าครับ